เราในฐานะที่เป็นมุสลิมพี่น้องครับเราเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้าของเรานะฟังให้ดีนะทีละช็อตเป็นพระเจ้าและอัลลอฮฺเนี่ยมีซิฟัตมีคุณลักษณะพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าอย่างเดียวอัลลอฮฺเป็นพระเจ้าและมีคุณลักษณะเราเรียกว่าซิฟัตคุณลักษณะต่างๆอัลลอฮ์มานผู้ทรงเมตตาอัลรอฮีมผู้ทรงกรุณาผู้ทรงให้อภัยผู้ทรงประทานริสกีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นที่เป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์คืออัลฮะกีมอัลฮะกีมฮะกีมคืออะไรอัลฮะกีมคือผู้ที่มีวิทยาปัญญารอบรู้เหตุรู้ผลของทุกสรรพสิ่งของสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำอัลลอฮ์ทรงรู้รู้เหตุผลทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกระทำตามหลักความเชื่อของเรานะไม่ต้องเชื่อให้ถูกนะทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกระทำอัลลอฮ์กระทำอย่างมีเหตุผลด้วยความรอบรู้อันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์มันมั่นตรงนี้ไว้ก่อนนะถ้าไม่มั่นตรงนี้เนี่ยทุกอย่างพังเพราะนี่คือฐานใหญ่มากฐานที่ใหญ่ในการเผชิญหน้ากับการถูกทดสอบฟังให้ดีนะถ้าถ้ามั่นใจในฐานถ้าถ้าฐานอันนี้มั่นคงนะจะมีพลังมหาศาลจะมีพลังมหาศาลในการรับมือกับการถูกทดสอบในรูปแบบต่างๆถ้าฐานตรงนี้มั่นคงนะฐานไหนอะฐานความเชื่อที่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้เกิดกับเราล้วนแล้วแต่มีเหตุผลทั้งสิ้นณที่พระองค์ทรงรอบรู้ส่วนอัลลอฮ์จะเผยอัลลอฮ์จะเผยเหตุผลให้เรารู้หรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งบางทีอัลลอฮ์เผยบางทีอัลลอฮ์ไม่เผยการที่อัลลอฮ์ไม่เผยนั่นแหละก็เป็นการทดสอบซ้อนอีกชั้นหนึ่งแต่อัลลอฮ์อาจจะไปเผยในโลกหน้าทีเดียวสมาชิกของพวกเราบางคนอันนี้เขาพูดเชิงกระเซ้าเย้าแหย่แล้วก็จริงจังด้วยบวกกันไปสมาชิกของกลุ่มเราบางคนเนี่ยขอโทษนะครับชอบผู้หญิงบางคนแล้วก็ขอโทษอกหักโอ้หมายมั่นกันอย่างดีจะจ๋าจะจ๋าจะแต่งงานกันนู่นนี่นะเอาเผลอแป๊บเดียวผู้หญิงผู้ชายคนอื่นมาขอผู้หญิงรับไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยนี่เจ็บอกเจ็บซวงถูกทดสอบอีกสามปีให้หลังอัลลอฮ์เพิ่งจะมาเผยผู้หญิงคนนี้อีกวานนี่หว่าแม่เห็นไหมอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ไม่ให้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมอัลลอฮ์เพิ่งจะมาเผยอีกสามปีแต่ว่าไอ้สามปีนี่เนี่ยถ้าไม่มีอีหม่านก็เป็นไงครับพังเรียบร้อยเลยชัยฏอนเอาไปกินถูกไหมอีกวานเข้าใจอีกวานไหมวานเป็นกลุ่มหลงผิดกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีอีหม่านแต่แรกฐานไม่แข็งแต่แรกไม่มั่นใจว่าอัลลอฮ์ทรงมีเหตุผลที่อัลลอฮ์ทดสอบเราแต่แรกเนี่ยนะไม่มั่นใจนะไม่ยะเก่นเนี่ยนะณวันที่ถูกทดสอบก็อาจจะเข้าดันหนึ่งเลยก็ได้ยังไงเข้าดันหนึ่งยังไงเข้าดันหนึ่งก็อาจจะคิดไม่ดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์คิดว่าอัลลอฮ์ไม่ยุติธรรมอัลลอฮ์ไม่แฟร์เลยทำแบบนี้ถ้าคิดแบบนี้นะไม่ต้องพูดออกมานะแค่คิดและยอมจำนนต่อความคิดไม่รีบขจัดมันออกไปนะบางทีชัยฏอนมันแหย่ให้คิดแบบนี้เอออัลลอฮ์ยังไม่ยุติธรรมเลยทำแบบนี้กับเราบางทีชัยฏอนแหย่แล้วเราก็รีบขจัดญิฮาดขจัดความคิดนี้ออกไปมันวัสวิสวัสวิสวัสมันมันกระซิบกระซิบแล้วเราก็สู้มันอันนี้ได้บุญเพิ่มอันนี้ได้บุญเพิ่มเพราะเราไม่ยอมจำนนต่อความเชื่อต่อการกระซิบกระซาบของชัยฏอนแต่ถ้าเกิดชัยฏอนกระซิบกระซาบว่าอัลลอฮ์ไม่แฟร์เลยทำแบบนี้อัลลอฮ์ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมรับอิสลามนี่ก็ยากอยู่แล้วแล้วมาทำแบบนี้อีกได้ยังไงแล้วก็ยอมจำนนต่อต่อ ต่อต่อความคิดแบบนี้นะก็เรียบร้อยครับตามหลักก็ดันหนึ่งเลยครับเป็นกาเฟรเป็นกาเฟรโดยมุสลิมที่อยู่รอบข้างไม่รู้เรื่องเลยเพราะอะไรเพราะมันอยู่ในใจมันเป็นเรื่องความเชื่อมันไม่มีเป็นรูปเป็นร่างให้เห็นเห็นไหมครับนี่ถูกทดสอบถูกทดสอบแทนที่จะได้บุญเยอะนะตรงกันข้ามเลยครับกลายเป็นกาเฟรเลยเพราะอะไรเพราะไม่เรียนรู้ศาสนาไงเห็นไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาเรียนรู้ศาสนาในดีใจภูมิใจนะครับว่าเรากำลังเรียนรู้สิ่งที่ป้องกันเราไม่ให้ตกนรกอาจจะตลอดกาลเลยก็ว่าได้วิชาความรู้ศาสนาเป็นวิชาเดียวที่ป้องกันเราให้พ้นจากไฟนรกและเป็นวิชาเดียวที่นำเราไปสู่สวรรค์แต่เราต้องมั่นใจก่อนเราต้องมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนนั่งอยู่เนี่ยเรามั่นใจแน่นอนว่าอัลลอฮฺเป็นพระเจ้าของเราเรามั่นใจถูกไหมเรามั่นใจเอาบางคนมั่นใจแบบพิสูจน์ไม่ได้ไม่สนละเชื่อแล้วละเชื่อกันแล้วกันซอใช้ได้ไม่เป็นปัญหาบางคนไม่พอพิสูจน์ได้ด้วยว่าอัลลอฮฺเป็นพระเจ้าอ้าวอัลฮัมดุลิลละห์ดีเชื่อว่าอัลลอฮ์มีคุณลักษณะต่างๆหนึ่งในคุณลักษณะที่อัลลอฮ์มีคืออัลฮะกีมอัลลอฮ์ทรงมีเหตุผลทุกอย่างที่พระองค์ทรงกระทำส่วนอัลลอฮ์จะเผยเหตุผลให้เรารู้หรือไม่ไม่ใช่เงื่อนไขไม่มีในกุรอานนะครับว่าอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ทดสอบมนุษย์อะไรเลยเดี๋ยวอัลลอฮ์จะเผยเหตุผลให้รู้ในอีกหลายปีต่อมาไม่มีไม่มีครับขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์จะเผยหรือไม่เผยตามความรอบรู้ของพระองค์บางคนอัลลอฮ์เผยเผยสามปีให้หลังบางคนเผยเลยแป๊บเดียวก็เผยให้เห็นเลยบางคนไม่เผยเลยตลอดชีวิตไม่เผยเลยตลอดชีวิตก็มีไอการไม่เผยเลยตลอดชีวิตเนี่ยก็เป็นการทดสอบอีกชั้นหนึ่งและก็เดี๋ยวโลกหน้าอัลลอฮ์จะบอกก่อนจะได้ตกนรกหรือก่อนจะได้เข้าสวรรค์เพราะอดทนเนี่ยนะอัลลอฮ์เคลียร์ให้หมดไม่ต้องห่วงไอสิ่งที่อยู่ในใจค้างคาอัลลอฮ์เคลียร์ให้หมดและก็เข้าสวรรค์แบบโล่งๆไปเลยนะครับไม่มีอะไรคาใจแล้วก็ตกนรกแบบไม่โล่งไปเลยไม่มีอะไรคาใจเหมือนกันแต่คนที่ตกนรกเนี่ยจะจะยอมรับเลยว่าตัวเองนี่ผิดจริงแต่จะขอต่ออัลลอฮ์ให้กลับมาบนโลกนี้ครั้งหนึ่งอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้เกี่ยวกับบุคคลที่รู้สัจธรรมความจริงแล้วนะครับเขาก็จะกล่าวว่าร็อบบานาอับซอรนาโอ้อัลลอฮ์โอ้พระผู้อภิบาลของฉันอับซอรนาฉันเห็นแล้ววะซามิอานาได้ยินแล้วฟัรจิอานานะมันซอลิฮันอินนาโมกินูนขอให้พระองค์นั้นได้พาเราพาฉันกลับมาบนโลกนี้อีกครั้งหนึ่งฉันจะทำความดีฉันมั่นใจแล้วแต่ณเวลาที่พูดตอนนั้นมันก็สายไปแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปพูดประโยคนี้เราไม่ต้องพูดเลยประโยคนี้เราเป็นบุคคลที่ที่จะไปกล่าวว่าการสรรเสริญนั้นเป็นของอัลลอฮ์ที่พระองค์นั้นได้สัญญาในสิ่งที่พระองค์ได้สัญญาเอาไว้ให้สวรรค์แต่พูดต่อผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์